ไม่เอาทำอย่างนั้น เอาปาก
ขอบคุณนะคะ
หายเว้ยตกคืนตกคืนตกคืน
หนู หนู ลูก
โดนแกล้ง
หนู
ครับที่มาส่งถึงโรงแรม ขอบคุณค่ะ
โชเฟอร์ครับ
โชเฟอร์ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คนนี้คือใครเนี่ย ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเนี่ยอะไรนะ
เมียโชเฟอร์
เมียโชเฟอร์ โอ้ยน่ากลัวมากค่ะ